สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ช่องปยาสตอรี่นะคะ วันนี้ปยาจะมาบอกอลายที่ต่อเนาะว่า ลายดอกรักราชกัญญาเนี่ยมันจะต่อดอกไหนเนาะ ก็คือ เอ่อเวลาเรามัดเนาะที่บอกว่ามัดให้ตรงแล้วต่อดอกมันจะได้รูปเนาะ ก็คือยกตัวอย่างอย่างดอกนี้เนาะเนี่ยดอกนี้ ดอกนี้ตัวที่ช่วงเราต่อดอกเนาะมันจะเป็นครึ่งของดอกนี้ ก็คือ มัดดอกนี้ครึ่งดอก แล้วก็มามัดดอกนี้ครึ่งดอก ตอนมัดเนาะ ทีนี้เวลาทอ ครึ่งนี้กับครึ่งนี้ จะมาชนกันให้เป็น ให้เป็นรูปเนาะ ก็คืออ ดอกนี้ จะมัดครึ่ง ตรงนี้มามาหาตัวนี้เนาะ ลงล่าง ส่วนดอกนี้ก็คือมัดจากกลาง แล้วก็ขึ้นไปหาตัวบนนี้เนาะ เวลาทอ เราจะทอมาแค่ครึ่งดอกนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะเหมือนจะยกเอา อีกข้างหนึ่งมาต่อกับตัวนี้ ทำให้มันเป็นดอกเนาะช่วงต่อดอก ถ้าเรามัดไม่ตรงกัน ดอกมันจะออกเบี้ยวๆอ่ะบางทีก็ยาวข้างสั้นข้างมันต่อกันไม่ไม่ได้สวนเนาะ มันจะดูไม่สวยค่ะ ทีนี้เวลามัด ก็คือ เราจะระวังช่วงต่อดอกนี่แหละค่ะ ถ้าเราต่อได้ตรงแล้ว มันก็จะ เข้ากันได้ดีเนาะมันจะเป็นรูป ส่วนดอก ตัวกลางเป็นดอกรักเนาะตัวนี้ เรามัดเต็มดอกเนาะก็มันไม่ต้องต่อมันไม่มีปัญหาตัวนี้ปัญหามันจะอยู่ที่ตัวต่อนี่นะคะ ตัวนี้ เวลามัด นี่อย่างเช่นเส้นตรงนี้ถ้าเรา เอ่อวัดชนเหมือนที่ปยาบอกมันก็จะตรงกันลักษณะนี้เนาะอันนี้อาจจะมีบ้างคือการทอช่วงนี้ฝนตกค่ะเส้นไหมอาจจะ มียืดบ้างเนาะเล็กน้อย แต่ถ้ามันไม่ตรงมันจะเป็นขั้นเลยนะคะทุกคนมาถึงปุ๊บมันจะเป็นขั้นกัน มันจะไม่ได้มันจะไม่ตรงแบบนี้ ค่ะก็คือตัวนี้ คือดอกรักที่มัดส่งทำคลิปเนาะตัวนี้ยังทออยู่ค่ะทุกคน นี่เพิ่งเริ่มทอค่ะ ก็ เดี๋ยวถ้าทอ เต็มผืนแล้วปยาจะทำคลิปดูเต็มลายเนาะ ตัวนี้ผ้ายาวค่ะก็เลยทอนาน ผ้ายาวมากค่ะหกเมตรเลยเนาะ ทอหลายวันก็เลยมา แนะนำตรงนี้เนาะตัวดอกอย่างที่บอกก็คือ ตัวต่อดอกนี่แหละปัญหาอยู่ตรงนี้ นี่ถ้าเราต่อไม่ตรงมันก็จะ ดอกมันจะไม่ได้ส่วนเนาะ นี่ค่ะ นี่จะดูประมาณนี้เราจะเห็นว่าดอก ดอกตรง ได้ส่วนเนาะ แต่ถ้าต่อไม่ตรงเนี่ยมันจะออกเฉียงเฉียงนะ ประมาณว่า ตัวกลางไม่ชนกันไม่เป็นไม่เป็นส่วนแบบนี้ตัว ปีกข้างนี่ก็จะไม่ตรงเนาะมันจะอัดออกเฉียงเฉียงมันจะดูไม่สวยค่ะ จ้ะนี่ก็คือ เทคนิคเล็กๆนะ เทคนิคในการต่อดอกของลายดอกรักราชกัญญาเล็กน้อยเนาะแต่เราสามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าเราลืม อ่าเช็ค เทคนิคเล็กน้อยนี้บางทีพอเราทำเป็นลายออกมาเนาะมันอาจจะ ออกมาไม่ไม่ไม่ตรงไม่สวยเนาะก็คือ รายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยของของการมัดหมี่เนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ จ้าเดี๋ยวทอเสร็จแล้วปยาจะทำคลิปละเต็มลายเต็มผืนให้ดูเนาะจ้ะ ก็ทุกขอบคุณทุกคนนะคะ เอ่อกด ติดตามให้ด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยจ้า นี่จ้ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชม จากปยาสตอรี่นะคะขอบคุณค่ะ